โอ้สูสีครับคู่นี้ดูจากหน้าจอคู่แรกๆแล้วเบียดเลยฮะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับพี่น้องครับ ห้าคนแรกนี่เปรียบเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้ว เบียดครับครับไม่ไม่แตกต่างฮะ สูสี นะ แต่บรรดาสโบเบตและเกจิต่างๆชี้ที่สีส้มนะ รวมทั้งตัวผมเองด้วย ชี้ที่สีส้มนะ
แม่งเราจะเราชนะมาเราชนะนานเข้า
วันนี้เจษฎานะใส่ไนกี้นะครับ เลิกใส่ครูแล้วนะ เริ่มครับเวลาเดินครึ่งแรกเริ่มขึ้นแล้ว ดูอะไรฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันมาก ปิยนันท์นุสยาครับ นี่สายฟ้าผ่าครับเจษฎา โอ้โหลูกนี้ปิยนัทปิยนัทดีมากครับน้องถูกต้องครับ เจษฎาได้บอลบังบังไปแล้วหมุนเข้าขวา ยิงลูกนี้แล้วท้ายก่อนครับไม่เข้าครับ
บอกแล้วผมทองเล่นดี
นะตะโบเบ็ดบอกสามช่วงตัวเลยครับสามตุงครับสีส้มต่อนะ สามช่วงตัวนะฮะท่านไหนสนใจสวนติดต่อผมได้เลยนะฮะ <laughs> มาดูต่อน้องอินครับเซตบอลขึ้นมาใหม่ครับ สกอร์สูงสุดแล้วตอนนี้ครับ
เอ้ค่อยๆตั้งได้เอ้ค่อยๆตั้ง
มีอะไรบ้างขึ้นมาครับลูกนี้ มาใหม่ครับได้บอลเซตอยู่น้องอินครับแหม่นี่มันใช้ได้ครับเจษฎาล้วงไม่ได้ให้อัมพลอัมพลให้ปิยนันท์ครับ นี่ครับ เจ้าทีเด็ดในเบอร์สิบเอ็ดเจ้าดาวเนี่ยแม่กำลังฮอตในช่วงนี้ เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับ เข้าไปแล้วฮะ สกอร์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับสะพานแก้ว
ได้ประสบการณ์
ตอนนี้ยังนิ่งกันอยู่นะบรรดาสโบเบตเกจิทั้งหลายนะ
เอาแค่บัวแค่ไก่ ไอ้บัวเอาแก้ว
ตอนนี้สกอร์สะพานแก้วยังนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ ตัดเข้าไป สะพานแก้วตั้งเกมมาอ่าโยกยาวโอ้โหฟาวครับระวังครับ นะโอ้โห พลาดอย่างเดียวไม่พอครับขอเดินด้วย
สี่ลูกครับสกอร์นี้ไม่นับต่อสี่ลูกครับ
อ่า น้องอิมครับอ่า ดึงอ่าโดนแย่งออกจากเท้าได้ครับอ่ากระชากขึ้นมาแล้วครับ สะพานแก้วอ่าโดนโต้กลับของน้องอิมนะครับ ยังผัดกันโต้อยู่ ส่งให้เพื่อนยังไงครับอ่าดึงดินกระชากกลับโอ้โหยิงโอ้โห อ้าวโหอ้าวลง สะพานแก้วยังได้บอลอยู่กระชากขึ้นมาโอ้โหโดนตัดเกมมา ต่อไปครับ สะพานแก้วได้บอลอยู่อยู่ตรงหน้าขอบเขตโทษอ่าหลุดมาแล้วตอนนี้ยังไงครับน้องอีมอ่า เพื่อนบอกโอ้โหจ่ายอะไรครับอ่าลูกนิดเดียว
จ้างเลยตัวไม่เติม
เอาไหมครับไม่เป็นไร เกมยังตั้งอยู่ที่สะพานแก้วนะ
ดันเลยคนละตัวโถ
เอาเกมมา มองมองเพื่อนอยู่
อยู่คนละตัว
เดี๋ยวนะโอ้เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยครับเข้าครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับมาสะพานแก้วอ่า หนึ่งว่าชนคานที่ไหนได้ผู้ตัดสินบอกเห็นเข้าก็ต้องเข้าครับ ตอนนี้จะเริ่มเกมใหม่นะครับ โดนนำไปสองศูนย์ที่ต้องหาเป้าให้เจอนะฮะ เกมอยู่ที่สะพานแก้วมาบุกกันหนักเลยโอ้โห
โอ้ยเหี้ยล้ม ลื่นอ่ะบอหนามลื่นนะ
โดยราคามาเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้
ไม่มีอะไรครับเงียบกิ๊บครับ
ครับ
ไม่มีใครสวนครับ
ลูกเกมนี่เป็นยังไงครับตอนนี้
สนุกครับเปลี่ยนครับสนุกข้างเดียวครับ
มีเพิ่งเกมครึ่งแรกเกมครึ่งหลังอาจจะมีอ่าตรงนั้นกันหน่อย
ครับ เจษฎาครับให้มาปิยนัทเหยียบกลับมาเรียบร้อย สายฟ้าผ่า เจษฎาชูเดช ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับคนนี้ ไปรู้มาแล้วฟุตบอลโลกฟุตบอลโลกไปหมดแล้ว ลงมาแล้วครับลูกเชฟวิกครับน้องชายผมด้านหลังครับ หมายเลขหกครับราชนาวีสโมสร เจ้าหลังเนี่ยวันวันหนึ่งเตะไม่รู้กี่ที่ครับเจ็ดแปดที่ก็ยังวิ่งได้ครับเจ้าหลังหมายเลขหกเนี่ย วิ่งมาแล้วเจ็ดที่แปดที่วันเดียวพระเจ้ามึงเตะได้ไงวะ พี่พงษ์เหงาไหมครับพี่ เหงานะพยักหน้าด้วยว่าเหงา <laughs> แม่ ยิงเลยนี่ครับ เข้าไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะเราฟังอาจารย์ก่อนเข้าไหมฮะ เข้านะเป็นประตูนะครับ
เข้าเหรอ
เอ้างงอะไรกันวะเนี่ย
เข้าเหรอ
บอลมันยิงเข้าแล้วงงอะไรกัน ตาข่ายไม่ได้ขาดนะฮะ
ไม่เข้าอ่ะ
scoreboard เท่าไหร่ครับ scoreboard เท่าไหร่ครับ scoreboard เก้าศูนย์เหรอ
กูว่าเล่นมามาส่งแล้วแม่งดูถูกงี้ไม่ต้องส่งแม่งหรอก
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก สี่สี่ลูกสี่สี่
เสียตังค์เหมือนกันในเหี้ย
อ๋อ ช็อตอยู่ครับโดนน้ำเข้าไปช็อตอยู่สกอร์โอเคลูกเออเอาหางออกเลยลูกลูกเอาข้างบนเอาหางลงตรงกลางบนออกถูกต้องลูกแน่นมาก โอเคแจ๋วมากลูกขอบคุณค่ะ
ขายหน้า
อยู่กันต่อแล้วสี่ศูนย์ครับอ๋อน้องบอกว่าเก้าศูนย์มีแน่ใช่ไหมลูกถ่ายรอไว้ก่อน น้องอินครับวันนี้ต้องยอมรับว่าเจอแข่งโป๊ครับเต็งหนึ่งเลยนะผมให้เป็นเต็งหนึ่งชุดนี้ฮะ เบียดคู่ต้องช็อปไปเลยนะชุดนี้นะฮะ
แม่งผู้กวนตีน
สำหรับสะพานแก้วฮะ
แม่งผู้กวนตีน
ยกมาทั้งแผงเลยครับ ฟุตซอลราชนาวีสโมสร เนี่ยเจ้ารำครับมาแล้วฮะ ให้อำพลครับปักให้โอ้โหย้อนหลังครับลูกแชกวิกไม่ทันลูกนี้นะ เวลาหน้าทีมน้องอินครับ พักแก้เกมมาหนึ่งนาทีครับ ว่าทีมชาติโดนกูมาแล้วเออต้องอย่างนั้น
อืม
เจ้ารำครับแหมช่วงนี้ฮอตครับให้มาเจ้าหลังลูกแชกวิก ไม่เอานะจังหวะนิดๆหน่อยๆนะแหมอย่าไปขุ่นเคืองใจกัน นะพาอาจารย์หน่อย อยู่ก่อนนะอยู่ก่อนเชิญทั้งคู่ครับเชิญทั้งคู่ครับ เบอร์เจ็ดครับหาจารย์หน่อยโอเคครับนู่นนี่นั่นก็ฟังไว้ครับรับจบแค่นั้นพอไม่เป็นไร
ไม่ไม่กี้มันผลักอัดก่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
นะโอเคฟุตซอลเกมปะทะต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆฮะ
เมื่อกี้ผลักอัดก่อนใช่ปะ
อย่าไปกินแหนงแทงใจนะ
กรรมการเรามาจากมาจากที่ไหน
เมืองจีนครับปักกิ่ง
เมืองจีนนะปักกิ่งนะ
ครับ
โจหงฟ้า
โจหวนฟ้าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้คนสุดท้าย เวลาว่างจะเป่ากรรมการก็ไปขายเป็ดย่างอยู่นะ มาใหม่ลูกชักหวิดนี่ดูสเต็ปเป็นไง ต่อไปครับเอาเสียงแก้ว มาดำครับจันดำจันดำครับนี่ช่วงนี้ฮอนเบอร์สิบเอ็ดนี่ ยันเข้ากลางมาลูกนี้ วันทูยกข้ามมาอำเภอกระโดดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
เป็นทีมชาติต้องทำอะไรก็ไม่ผิดอ่ะ
กระโดดไปแบบเบิร์ดแล้วสบายสบายไม่ต้องเสียอะไรมากครับ
ใครใครอ่ะพี่
ตัดบอลได้นะครับตอนนี้
ไอพี่เรียกพี่อ่านเลยเรียกพี่อ่าน กี่นาทีแล้ว
น้องอินครับสู้หน่อยครับวันนี้
สิบ
โอ้โหถ้ารู้ว่าเป็นช่องครับปาดมาเสาสอง จะฟังได้บอลแล้วมองหาเพื่อนเหยียบมาหลังไม่มาเท้า
เรียกพี่อ่าน
โอ้โห ไม่ว่าจะมาไม่มา สำหรับเยาวชนน้องๆหนูๆครับดูเป็นตัวอย่างครับนี่ครับฟุตซอลไทยลีกฟุตซอลทีมชาติไทยครับระดับประเทศครับ
หน้าเหมือนแม่มึงไง
มาเตะกันที่นี่ครับวัดจันทร์สโมสรครับเตะให้ดูฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ แต่ถ้าอยู่รอก็ไม่แน่ครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะฮะ
นี่ก็ลื่นกันนะเนี่ยแต่เราออกตัวด้วยก็ เอ๊ะ
เราที่หน้าเหมือนเดิมครับโปรแกรมการแข่งขันวัดจันทร์สโมสรครับเสาร์หน้าเจอที่เก่าเวลาเดิมครับ
เรามี เรามีโค้ชมาแล้วข้างหลัง
แล้วอาทิตย์นี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้วสัปดาห์นี้แล้วเพิ่งเป็นสัปดาห์แรก
เออโค้ชเนี่ยโค้ชของอะไร
นะอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่ฮะ เอาอินโตขึ้นมาลูกนี้ครับทะลุช่องแหมสั้นไปหน่อย ตัดได้ครั้งนึงครับสะพานแก้ว ลูกแช่งเป็นกิ้งลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ มา ออกแรงหน่อยครับทุกคนยืดบ่อยพี่นะ ลูกนี้เจษฎาเจษฎาโอ้โห บินเป็นนกปีกหักครับเจษฎาลูกนี้โอ้โดนตัดฟาวไปนะลูกนี้
โคตรหยิ่งเลยจ้ะ ขอโทษแล้วยังเฉยเลย
ฟรีคิกระยะหวังผลลูกนี้ครับของสะพานแก้ว
ไหลชนนะฟาวเถอะ ชนตรงนี้ฟาวเถอะ
แต่ปักอยู่ที่บอลครับ
ไหลไหลแต่ขาขาก้าว ขาเกี่ยว
อยากไปลูกนี้เจษฎาเรียบร้อยครับ ซ้ายฟ้าผ่าเจษฎาชูเดช
พี่อัน
นู่น
เอ๊ะ
ลงมาแล้วหมายเลขเก้าปิยนัทครับ ลงชามาสวยเจ็บลูกนี้ เกือบไปลูกนี้ครับดีมากครับต้องเถียงต้องโต้สวนพี่เขาบ้างนะ ไม่ให้พี่เขาก็หนำซ้ำกันเซลข้างเดียวมันไม่มันนะ ต้องสวนต้องเถียงกับพี่เขาบ้างครับนะ มาแล้วเจ้าเตี้ยได้บอลกระชากหลุดมาเจษฎาซ้ายยกยกหิวนี่ลูกชิปครับพี่น้องครับชิปชิปหายครับหายไปเลยชิปไม่เข้านะ มาใหม่น้องอินครับ ช่วยขยับเลยนะจะได้มีช่องครับ อ่าได้บอลแล้วน้องอิงก็เซ็ตบอลกันดีครับตอนนี้ครับขยับไปเยอะครับนะช่วยกันนะ ไอ้บอลเดินหน้าหน่อยน้องเว้ยเออถอยอย่างเดียวเลยเออไป สู้เลยไป ขยับแล้วซ้ายไปเออโอ้โหจับยาวไปหน่อยเดียวไอ้น้องไม่เป็นไรรับก่อนเลยเร็ว กระดาได้บอลทะลุช่องมาลูกนี้โอ้โห หลุดเลยครับแต่มาลูกนี้เล่นได้ครับระวังด้านหลังนิดนึงครับเล่นได้พี่บอลดีมากครับโต้ขึ้นมาน้องอินน้องอินให้มาสวนลูกนี้โต้ขึ้นมาแล้วเร็วเร็วเร็วเหยียบโอ้โหเหยียบทำไมเนี่ยโอ้โห แม่โดนตัดเลยลูกนี้กำลังจะไปสวยๆครับ ยิงลูกนี้ซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับ ว้า เสียดายโอกาสครับบอลกำลังโต้ขึ้นมาครับแหมพลาดซะก่อน
ร้อนมากเลยพี่
สกอร์ใส่ไปหนูลูกเออหกศูนย์แล้วลูกโอเคสวยงามลูก ครึ่งแรกเหลือสองนาทีครับ ตอนนี้โดนไปหกแล้วนะโอ้โหอิ่มท้องเลย ไม่ฟาวล์ลูกนี้ครับ มาใหม่ครับสะพานแก้วโอ้โหเล่นไปเรื่อยๆครับบุกไปเรื่อยๆครับ นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อยเจษฎาซ้ายโอ้โหสาวแชร์ลูกนี้สวยงามมากโอ้โห เกือบไปครับ ได้คอนเนอร์ลุยต่อครับสะพานแก้ว หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ เดี๋ยวมาดูครับ วันนี้เป็นเจษฎาเขาเริ่มต้นครับ
แม่เดี๋ยวรอก่อนไอ้สัตว์รอตัวมัน
เจษฎาเริ่มต้น
แม่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้ยเนี่ยกูกูกูไปแล้ว
ต้องขึ้นมาพาเลยน้องก็มาแล้วให้มาตรงนี้สวยว่าไง
แม่งก่อนแล้ว
อ่านถ่ายให้หน่อยดิมองไม่เห็นตรงข้างล่าง
เชอะ ถามว่ามีลมถ่ายหรือเปล่า เชอะ